เดี๋ยวผมแกล้งหลุดนะพี่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเน็ตปิงนะพี่
ได้ได้
ปืนที่บอทเล่นอยู่ไหนวะ
น้องยืนไม่น้องไม่ต้องซื้อปืนอ่ะปล่อยเลย
ไม่ใช่นั้นพี่อันนี้เหนือเนี่ย จอด นี้ ดูดิ ดูดิ
โอ้โหไม่ แต่ปลอมตัวเป็นบอทสักหน่อย
โอ้ จะชนะโอ้เนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้ผมไม่ได้เล่นไฮไลท์บ่อยขนาดนั้น
โอ้ย
พี่ก็ตั้งสมาธิอยู่ เงียบไว้ก่อน ขอ86นะพี่
โอ้ไม่ไหวนะ
81ได้พี่87ยังได้
โอ้โห87ยังได้เหรอแป๊บนึง
81ได้81ได้พี่81ได้
แป๊บนึง
81ได้81ได้พี่81ได้
โห81ได้เหรอเอาแบบนี้เหรอ
ทุย87ได้87ได้ ผมเก็บสองให้แล้วนะพี่ ผมว่าพี่
พี่ไม่น่าไหวนะพี่ว่า
ว่าผมรู้ว่า
ตั้งไอ้วอลอย่างเดียวเลยพี่ตั้งไอ้วอล ตอนนั้นเหมือนไอ้วอลฮิวจะมีแค่สองคนเหมือนเรา
อยู่นี่พี่
ผม ว่าได้
ไม่ได้เหรอ
พี่อยู่นิ่งๆไว้พี่พี่อยู่นิ่งๆไว้พี่ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เชื่อพี่เชื่อผมนี่เอาก่อนพี่เอาก่อนเอา
โคตรเขียวเลย
ไป ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้แหละ โอเค
พี่
ไป
ผมจะบอกให้ตั้งไอ้วอลนะพี่ผมจะบอกให้ตั้งไอ้วอลนะพี่ตั้งไอ้วอลพี่ตั้งไอ้วอล พี่ตั้งไอ้วอลรัวๆพี่ตั้งไอ้วอล
แต่ไม่ไหวอ่ะ เยอะเกิน สองตัวปะตั้ง มันฮิวหมดเลยอะ
โมแน่เลยโมแน่
โมแน่โมแน่โมแน่
เชี่ย